ครับผม คลิปนี้ผมจะบอกวิธีการไถนาไฮ่น้อยเนาะ สำหรับการเก็บมุม ต้องเก็บมุมก่อน คันเก็บมุมบ่ได้ เจ้าของนาเขาก็บ่ถืกใจปานใดครับ ไฮ่นาไฮ่น้อยมันอวยรถบ่ได้เนาะ นี่ครับ ไฮ่นี่ครับ คือผมไถแล้วละ ไฮ่นี่ผมไปเก็บมุมแล้วครับนี่ เก็บมุมแรกเลย เก็บสองครั้ง แล้วก็มาเก็บมุมนี่สองครั้งครับ แล้วก็ไถขึ้นมา ซ้อนคันขึ้นมา ซ้อนคันขึ้นมา มาเก็บมุมนี่ครับ เก็บมุมนี่อีก แล้วก็มาเก็บมุมนี่ คือผมจะไถดินมาทางนี้เนาะ คือถอยกอ ถอยรถมา แล้วก็มาดึงไป ดึงไป นี่ครับ คือออกไปเลยครับนี่ ไฮ่นามันไฮ่น้อยเนาะ ผมจะไปถอยเกาะ ผมจะไปเกาะมุมนั่น แล้วมาเกาะมุมนี่ แล้วก็ซ้อนคันขึ้นมา ซ้อนคันขึ้นมา มาถอยกออยู่นี่ แล้วก็ถอยกอนี่ครับ ไปเก็บหัวงานอยู่พุ้น ไปเก็บหัวงานอยู่พุ้น ประมาณสามครั้งแล้วก็ออกเลยครับ แล้วก็ออกไปไฮ่นั่นเลย พุ้นครับ ผมไถมาได้หลายเติบแล้วล่ะ มาไถรับจ้างครับ ไถแบบนี้นี่เจ้าของนามักครับ เพราะว่าเฮาเก็บมุมได้ คันเก็บมุมบ่ได้นี่ มันเน้นที่มุมแหละครับ ไถรับจ้างเขา นำมุมเนี่ยครับ ไปไถรับจ้างเขาก็ต้องเก็บแต่นำมุมนะครับ เก็บมุมบ่ได้ เขาบ่ใคร่มักครับ เขาจะเอาคันใหม่ เขาบ่จ้างเฮาดอก คือเฮาถอยกอ ถอยกอ ถอยกอ แล้วก็ไปเก็บหัวงานอยู่พุ้น แล้วก็ข้ามมาไฮ่นี่ ไถแล้วก็จะหว่านแล้วครับ เตรียมดินไว้หว่านข้าว ครับ หลังจากที่เฮาถอยกอเดินหน้ามานี่ เฮาเดินหน้ามานี่เนาะ เดินหน้ามาถอยกอมา แล้วละ กอถอยกอถอยกอ แล้วก็เฮาไปกอครั้งนั้นเทื่อหนึ่งครับ ไปตัดหัวงาน ตัดหัวงานครั้งหนึ่ง รอบหนึ่ง แล้วก็ซ้อนคันมานี่ ก็คือจะเหลือหน้างานทางนี้ครับ เหลือหน้านะ จะเหลือหน้างานทางหัวรถครับ เพราะว่าเขาถอยกอไว้นี่แล้ว นี่ครับเขาถอยกอไว้นี่2 ครั้ง พอดีรถเข้ามาเขาซ้อนคันมามันก็สิมาจอดกันนี้ ที่นี่จะเลียงานอยู่นี่ครับ เขาดึงประมาณ3 ครั้งครับนี่ เดินหน้าไปพุ่น เอาดินเขามั่งนี่ครับ ก็จะซ้อนคันมานี่ละ แล้วรถก็สิออกมุมนั้นครับ ออกมาให้นี้ ให้น้าหน่อยก็แล้วแต่สูตรเนาะสูตรของผมนี่ก็ประมาณนี้ครับ แต่ละคันรถแต่ละคันก็อาจจะไถบ่คือกันเนาะ ครับทางนี้ผมก็ถอยกอไปแล้ว น้ำมันให้หน่อยเขาก็
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
มันอวยรถบ่ ได้ อวยรถบ่ได้เขาก็ได้ถอยกอถอยกอดึงกอ ดึงกอ
Things are not the same
ครับผมก็จะประมาณนี้ สำหรับผมเนาะ
as they were a year ago. But all will be okay.